กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นาด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ดสามตัวตรงกับทีเด็ดบอลเต็งวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกห้า นะครับวันนี้เราก็อยู่กับบอลลาลีกาสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับคาดิสนะครับเจอกันเวลาตีสองตรงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิเคราะห์คู่นี้กันเลยดีกว่านะครับ คู่นี้ฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมเพิ่งเจอกันมาได้หกเกมนะครับในนัดล่าสุดบาร์เซโลนาก็เสมอไปกับไปเสมอกับคาดิสไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและมีไปเสมอกับ คาดิสอีกที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและมีนัดก่อนหน้านี้คาดิสก็เอาชนะบาร์เซโลนาไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมทีมเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูฟอร์มการเล่นในบ้านของบาร์เซโลนากันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของบาร์เซโลนาในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับ ไอ ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่สามประตูต่อสองนะครับและนัดก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาก็ไปเอาชนะเซบีย่าไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และก็มีไปชนะโอซาซูน่าไปที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับและมีไปเสมอกับกาลาซาต กาลาซา กาลาตาซาลายนะครับแม่ลิ้นติดติดขัดขัดนะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็มีไปเสมอกับแอตเลติกบิลเบาไปที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของบาร์เซโลนาทำผลงานได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างคาดิสฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมนะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของคาดิสกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของคาดิสในห้านัดที่ผ่านมาเสมอสองแพ้สามยังไม่ชนะใครเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านในห้านัดที่ผ่านมา ในนัดล่าสุดก็มีไปเสมอกับบาเลนเซียไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและมีไปแพ้ให้กับ แอต เลติโกมาดริดที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มีไปเสมอกับกานาดา ซี เอฟ ไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์และมีไปแพ้ให้กับมายอร์กาที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและมีไปแพ้ให้กับบาเลนเซียไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านของคาดิสค่อนข้างแย่ค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับกับฟอร์มการเล่นในนอกบ้านในห้านัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยในห้านัดที่ผ่านมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมอันดับที่สองอย่างบาร์เซโลนาแข่งไปแล้วสามสิบมีคะแนนอยู่หกสิบคะแนนนะครับส่วนอันดับที่สิบแปดหลังบวยอย่างคาดิสแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดมีคะแนนอยู่ยี่สิบแปดคะแนนนะครับคะแนนห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับสำหรับคู่นี้ บาร์เซโลนาต้องการชัยชนะเพื่อรักษาความหวังการ ลุ้นแย่งแชมป์ลาลีกาในช่วงท้ายซีซั่นนี้หลังการตกรอบยูโรปาลีกเมื่อวันพฤหัสขณะที่คาดิส คาดิสกำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอดแต่ฟอร์มของทีมเยือนจากแดนใต้ดูเป็นรองชัดเจนแม้ทีมคาดิสน่าจะลงเล่นด้วยในสภาพไม่เต็มร้อยแต่บาร์เซโลนาจะใช้การเล่นเกมลุกที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าบทเอาชนะทีมเยือนได้ไม่ยากนะครับสำหรับคู่นี้นะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางบาร์เซโลนานะครับ ถ้าท่านไหนติดขัดปัญหาเรื่องใดหรืออยากได้นอกเหนือจากคู่นี้ ให้มองมุมด้านล่างหน้าจอหรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้าโต๊ดกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆโชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับ